ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เกิดขึ้นจาก
น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย
โอเคค่ะไม่ได้แล้วค่ะ คลิปนี้เกิดจากคืนก่อนนะคะ ที่แจนนอนไม่หลับ แล้วใช้วิธีนี้ก็เลยแบบเฮ้ย มันตลกดีอะก็เลยอยากจะเอามาแชร์ทุกคนนะคะ ก็คือ siri ค่ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะคะว่าจะเป็นยังไง คนที่นอนไม่หลับอะสามารถใช้ได้นะคะ siri
ฉันกำลังฟังคุณอยู่
ช่วยด้วยนอนไม่หลับ
ลองเล่นเกมซ่อนตาดำดูไหม
ลองเล่นเกมซ่อนตาดำดูไหม siri นอนไม่หลับ
ลองนับแกะอิเล็กทรอนิกส์ดูหรือยัง
ลองนับแกะอิเล็กทรอนิกส์ดูหรือยัง siri นอนไม่หลับ
ลองเล่นเกมซ่อนตาดำดูไหม
อ่ะอันนี้วนแล้ว ลองเล่นตาดำ ลองเล่นเกมซ่อนตาดำดูไหมอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนวิธีนะ siri ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ก็ได้ ถ้าคุณอยากฟัง ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวง เรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว เดี๋ยวนะ
siri เล่านิทานให้ฟังหน่อยนอนไม่หลับ
จะให้เล่าเรื่องอะไรอีกล่ะเนี่ย
เรื่องอะไรก็ได้
นี่คือข้อมูลที่ฉันเจอ
เขาก็ search มาให้นะคะ อะไรก็ได้
เรื่องระบาย เป็น MV นะคะ อันนี้เป็นเพลง เรื่องอะไรก็ได้พันทิปเรื่องอะไรก็ได้เป็นเพจ
siri ช่วยด้วยนอนไม่หลับ
ลองมาฝึกหายใจกันดูไหม เดี๋ยวฉันฝึกเป็นเพื่อน แต่เอ๊ะ ฉันหายใจไม่ได้นี่นา
ลองมาฝึกหายใจกันดูไหม เดี๋ยวฉันฝึกเป็นเพื่อน แต่เอ๊ะ ฉันหายใจไม่ได้นี่นา
siri ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ได้สิ ฉันต้องทำได้ I am okay เอาล่ะนะ I am เดี๋ยวนะ ขอฉันไป โอ้ย การร้องเพลงยากเกินไป ฉันทำไม่ได้หรอก
ทำยังไงดีนอนไม่หลับเลย
ฉันไม่รู้จะตอบว่ายังไงดี
เปิดเพลงให้ฟังหน่อยนอนไม่หลับ อ๋อเขาก็เปิดเพลงในเครื่อง อ่ะทุกคนคะ ถ้าเรานอนไม่หลับนะกลางคืนน่ะจะมีไอ้นี่ทุกคนวิธีแรกนะก็จะมีเข้าใน YouTube แล้วก็จะเปิดเพลงช่วยให้หลับ อ่ะถ้าใครนอนไม่หลับวิธีนี้ก็อาจจะช่วยได้ดีกว่า siri นะคะอันนั้นอาจจะปวดหัวเนาะคุยกับ siri ก็เล่นขำๆนะคะทุกคนทุกคนก็ search ใน YouTube นะคะว่าเพลงช่วยหลับมันก็จะมีให้ เพลงช่วยหลับธรรมดาหลับลึกหลับสบายแล้วหลับลึกไปเลยทุกคน
มันก็จะมี เนี่ยทุกคนมันมีเยอะมากเลยอะเพลงหลับลึกซ่อมเซลล์สมองยามนอน กล่อมนอน เพลงก่อนนอน ฟังสบาย8 ชั่วโมง
เดี๋ยวแจน อันแรกละกัน ซ่อมเซลล์สมอง เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงแนวไหน มันก็จะเป็นเพลงแบบคอคอทุกคน แค่นี้ก่อนเผื่อโดนลิขสิทธิ์นะทุกคน วิธีที่สองทุกคนมันก็จะมี นม มันเป็นนมมอสหรืออะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนแจนก็จะเรียกมันว่านมหลับนะคะคือกินแล้วมันจะรู้สึกว่าแบบ หลับอะทุกคนเดี๋ยวแจนจะหารูปแล้วขึ้นไว้ให้นะคะอันนี้กินแล้วมันโอเคมันรู้สึกหลับนะคะ อย่างแรก YouTube อย่างที่สองนมหลับอย่างที่สามก็คือ พยายามไม่จับโทรศัพท์ค่ะ พยายามไม่ต้องคิดอะไรทุกคนนอนนิ่งๆอ่ะอาจจะช่วยได้คลิปนี้มันไม่มีสาระเราจะมาให้ดูแบบวิธีแบบอาจจะคลายเครียดหรืออาจจะเครียดมากกว่าเดิมก็ไม่รู้นะทุกคนเวลาที่เรานอนไม่หลับอาจจะหากิจกรรมอะไรทำฆ่าเวลาเนาะ โอเคค่ะคลิปนี้มีแค่นี้แหละทุกคนเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแจนเล่นเรารู้สึกว่าแบบโอ๊ย siri มันดูกวนๆอ่ะทุกคน ยังไงขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะถ้าใครมีวิธีอะไรที่ดีกว่านี้สามารถมาแชร์กันได้นะคะว่า ปกติทุกคนทำยังไงให้นอนหลับง่ายที่สุดนะคะยังไงคลิปหน้าแจจะมาทำอะไรให้ทุกคนดูอีกจะ มาแบบ แชร์ประสบการณ์อะไรให้ทุกคนดูนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย เพนเทอร์บอกฝันดีนะคะบ๊ายบาย